สวัสดีครับสำหรับ EP นี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานตัว PHP artisan tinker กันนะครับ ตัว Tinker เนี่ยเป็นแพ็กเกจหนึ่งของตัว Laravel นะครับที่ติดตั้งมาให้แล้วใน ทุกครั้งนะครับที่เราสร้างโปรเจกต์ วิธีการใช้งานตัว Tinker เนี่ยนะครับก็คือ PHP artisan แล้วก็ Tinker นะครับ เราก็จะเข้าสู่ตัว shell ของ Tinker นะครับ Tinker เป็นแพ็กเกจตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะ ทดสอบนะครับโค้ดของเราหรือว่าเรียกใช้งานตัว Database หรือว่า Create ก็ตามนะครับ เพื่อบางทีเนี่ยเราอาจจะยังไม่อยากเขียนโพสต์ลงไปเลยนะครับ เราอาจจะอยากทดสอบก่อนว่า Database ที่เราคิดเนี่ยหรือว่า Database ที่เราสร้างไปเนี่ยมันใช้งานได้จริงๆไหมนะครับ วิธีการก็คือ เราจะลองมา insert ข้อมูลลงไปใน table post กันนะครับ อันนี้ผมอาจจะเปิดตัว post นี้มา แล้วก็มี structure post นะครับ วิธีการในการ create database นะครับ จะใช้ วิธีการเดียวกันกับ ที่เราใช้วิธีการที่เราใช้ใน Tinker เนี่ยจะใช้ เหมือนกันกับที่เราจะไปเขียนใน Laravel จริงๆ นะครับ เพราะมันเป็น PHP เหมือนกัน โอเค เราอาจจะสร้างตัว new post ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เป็น model post เท่ากับ new เป็น app post แบบนี้นะครับ แล้วก็ enter นะครับ เราจะได้ตัว post เนี่ยนะครับ มันจะเป็น โมเดล post อยู่นะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างโพสต์กัน วิธีการสร้างก็คือเราลบชี้ตัวแปร post นะครับ แล้วตามด้วย title เท่ากับ อาจจะเป็น first แบบนี้นะครับ enter 1 ครั้ง แล้วก็ post slug ก็เท่ากับ first เช่นเดียวกัน แล้วก็ post body เท่ากับ lorem body แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ enter หลังจากนั้นเราเรียกนะครับ model post นะครับ แล้วก็เรียกคำสั่ง save นะครับ แล้วก็ enter สังเกตว่าตอนนี้นะครับ เราสร้างข้อมูลโพสต์เรียบร้อยแล้ว โดย post title slug body นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับที่เราได้ assign ไป เรากลับมาใน database นะครับ กด refresh 1 ครั้งนะครับ เราจะได้ข้อมูลแล้วนะครับ สังเกตว่าตัว active จะเป็น 0 เพราะว่าเราตั้ง default เป็น 0 ไว้นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะใช้ตัว Tinker นะครับ แบบนี้เรียกข้อมูลออกมาได้เช่นเดียวกัน เช่น post นะครับ ก็จะไปเรียกตัว model post นะครับ เท่ากับ post all นะครับ แบบนี้เวลาที่เราพิมพ์ไปแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นข้อมูลโพสต์ทั้งหมดนะครับ เราสามารถใช้ตัว Tinker เนี่ย เรียกใช้งานฟังก์ชันของ Eloquent ได้นะครับ หรือจะ query database ผ่าน Tinker เลยก็ได้ ผมอาจจะลองยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอาจจะเป็น Post นะครับ new app post ก็คือเราเรียกโมเดล post นะครับ เท่ากับนะครับ แล้วก็ post create แบบนี้ เราก็ใส่ตัว array เข้าไป นี่นะครับ อุ้ย นะครับ เดี๋ยวขอออกก่อนสักครู่หนึ่ง PHP artisan tinker โอเค เท่ากับ ตัวนี้ก็จะเป็น title ใช้ array นะครับ slug แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ body แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ตัว array ขึ้นมา หลังจากนั้นเราสามารถเอา array นี้ไปใช้งานได้นะครับ โดยการที่เราสร้าง post ตัวแปร post model นะครับ เมื่อกี้เราใช้ post ไปแล้ว แล้วก็ post model เท่ากับ new app post แบบนี้นะครับ แล้วก็ post model ลบชี้ create แล้วก็ใส่ตัวแปร post เข้าไป อ๋อ เราจะใช้ method create ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ตัว mass assign เดี๋ยวในเรื่องของ mass assign เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปสอนกันในอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันนะครับ วิธีการก็คือเราไปที่ post model นะครับ เราเพิ่มตัวแปร fillable title หลังจากนั้นเราเรียกคำสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่เราแก้ไขตัวโค้ดนะครับ อย่าลืมรันตัว PHP artisan tinker ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยใช้งานตัว create เมื่อสักครู่นะครับ เราเรียก post ก่อน แล้วก็ post model เรา new post ก่อนนะครับ แล้วก็ post model create post นะครับ โอเค เราจะสร้างได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ first second post แล้วเราลองเรียก post เท่ากับ post แบบนี้นะครับ แล้วก็ where slug เท่ากับ first แบบนี้แล้วเราลองลบชี้ first นะครับเราก็จะได้ข้อมูลมาแล้ว เราสามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้นะครับ เมื่อกี้สังเกตตรงนี้นะครับ ตัว post ผมขยายใหญ่ขึ้นนิดนึง ตัว post เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะลบชี้แบบนี้ แล้วก็แก้ไขข้อมูลนะครับ เช่นผมอยากแก้ title เป็น title เท่ากับ fii first 1 แบบนี้นะครับ แล้วก็ post save เราลองมา refresh database นะครับ สังเกตว่าตัว title ก็จะแก้แล้วเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Tinker เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับ เวลาที่เราอยากจะทดสอบโค้ดของเรานะครับ หรือว่าอยากจะเรียก database เราเร็วๆ โดยที่เราไม่ต้องไปทำงานผ่านหน้าเบราว์เซอร์หรือว่าเปิดเบราว์เซอร์ test ก็ตามนะครับ ทีนี้ผมอยากจะลองเขียนฟีเจอร์เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ก็คือฟังก์ชัน set เป็นฟังก์ชัน active แล้วกันนะครับ วิธีการก็คือเราจะรับค่าเข้ามาตัวหนึ่ง เราอาจจะใช้เป็น this เราจะเรียกตัวแปร active นะครับ ก็คือ active เท่ากับนะครับ true นะครับ แล้วก็ this นะครับ save นะครับ แบบนี้เป็นต้น เวลาที่เราตัวใช้งานตัว Tinker นะครับ เราก็กด php artisan tinker ใหม่อีกครั้งหนึ่งเวลาที่เราแก้ไขโค้ด แล้วเราลองเรียกใช้งาน post นะครับ อีกครั้งหนึ่ง post where เราก็จะได้ตัว title ตัวที่ 1 นะครับ หลังจากนั้นเราเอา post มาแล้วเราก็เรียกฟังก์ชัน active ได้เลย เพราะตอนนี้เราถือตัว instance ของโมเดล post อยู่นะครับ แล้วเราเรียก active นะครับ ทีนี้เรามาดูใน database กันนะครับ ตรงนี้ active เป็น 0 ใช่ไหมครับ พอเราเรียกฟังก์ชัน active แล้วเนี่ย เรา refresh นะครับ สังเกตว่า active เป็น 1 นะครับ แพ็กเกจคร่าวๆที่จะช่วยให้เราลองสร้างฐานข้อมูลนะครับ แล้วก็ลองเรียกใช้งานฟังก์ชันดูแบบง่ายๆนะครับ ยังไงลองไปเล่นตัว Tinker กันดู ยังไงก็ฝากติดตามเพจ ITTHIPAT นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ